สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็อยู่เฮือนเนาะขายหมักโมคือเก่าทุกคนนี่เด้ ขายหมักโมกับสะอุยสะเตยสะเตยเพิ่นมากินข้าวเนาะพี่น้องเหลือแต่สะอุยนอนโคโลอยู่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
วันนี้ก็มี เอฟ ซี เนาะพี่น้อง <coughs> เพิ่นซื้อหมักโมซอยสวิวเพิ่นว่าให้สวิวอ่าผ่ากินเนาะพี่น้อง ห้าร้อยบาทหน่วยหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะให้สวิวอุ้ยขายให้ข่อยเนาะพี่น้อง ก็ไปเอาเงินมาเมื่อเช้านี้พี่น้องนี่เด้ หน่วยหนึ่ง ห้าร้อยบาทพี่น้องก็ต้องขอบบุญขอบคุณ ไอ เอฟ ซี เพิ่นหลายๆเด้อ ที่เพิ่นมาอุดหนุนหมักโมหน่วยหนึ่งหน่วยห้าร้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิให้สะอุยเลือกให้ข่อยเอาหน่วยได้อุย เดี๋ยวสิอัน
อืมแล้วแต่คนซื้อแหล้วเนาะ
เดี๋ยวให้สะอุยเพิ่นเลือกให้เนาะพี่น้องก็ต้องขอบบุญขอบคุณ ไอ เอฟ ซี เพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นซื้อหมักโมให้แม่ค้าหมักโมกินเองพี่น้อง ก็สิพาซื้อสะอุยสะเตยกินนั่นแหละแต่สะเตยเพิ่นยังบ่มาพี่น้องจะเพิ่นไปจะกินข้าวบ่
เมื่อกี้เขาแต่หึงแล้วเป็นชั่วโมง
เดี๋ยวสะอุยสิพาพาหน่อยได้อุย
ไม่ได้แล้วแต่แล้วคนชื่อเลือกอะไรเนาะ
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ นี่น่าเอาหน่วยเขานี่ ใหญ่เนาะอืม
นี่บอก
หน่วยห้าร้อยบาทพี่น้องยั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 งให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนพี่น้องนี่หน่วยห้าร้อย มวยไฟสุดเท่เลยนะทุกคนได้เงินห้าร้อยบาทขอบบุญขอบคุณอายเพิ่นหลายๆเพิ่นว่าให้สบิวกินมักโมให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่า พี่เป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องห้าร้อยบาทเดี๋ยวให้สะอุยผ้าผ้าปอกกาบมาให้นะนาง ปอกกาบทางเอาไปใส่ตู้เย็นเมียนให้เด้
ขายมันก็ออกไปเสียงก็ได้
ว้า งามมาเลย
อ้าว ในบ่มี
<laughs> สมหาร้อยอะไรเนาะ เฮ็ดเด็ก
ยายก็ใส่ตู้เย็นไว้นะแบบมาค่ะเอา
เออ สะอุยกำลังผ่าพี่น้องเลยเลย คนขายหมกมูก็ได้ ขายจนรับหาแต่ละมือ ก็พอได้ขายอยู่เนาะก็ขายกว่าเราไปนั่งตลาดอยู่ได้ เราไปมือขายตลาดหาตี้ มีคนมาขายแข่งเฮาเฮาบ่ได้ขาย
นะคะแบบมันลายเนาะ
อืม
มันเลือก
คนก็จะมันหลาย
มันเลือกลายฮะ
ขอบใจเด้อที่ซื้อหมักโมให้กินหน่วยหนึ่ง เพิ่นว่าเอาหน่วยเดียวพอเพิ่นว่า หน่วยเดียวหน่วยห้าร้อยเพิ่นว่า สิกินใส่ตู้เมี่ยนพี่น้อง ใส่ตู้แล้วจะเอาออกมากินมันจังสิแซ่บ
เย็นได้ใส่ตู้
ขอบใจขอบใจอ้ายเพิ่นทางฝั่งไทยหลายๆ พอสบิวมานั่งอยู่อัน ห่างมักโมให้ตะเทิน <laughs> นี่ อันนี้ก็ป้าบ่ได้กินฮอดข้าวพี่น้องมึงดูท้องพุ่นพู กินหมักโม
ใครกำลัง
ตัวสิพานไปเอาแต่ตอนนั้นก็บอก
เออ แบบนั้นเนี่ย
ไปอยากซื้อหมักโมซอยบ่เนาะ เออบ่ได้ซักยานำลาวเนาะ ซักยาบ่ให้นอนนี่นะ
<laughs> บ่อยากให้นอนไป
ขายหมักโมพี่น้องกระเป๋าชุมข่อย กระเป๋าเงินกะ ปะใส่หมักโม คือว่าบักกะหลายหนึ่งหน่วยขายหน่วยสิบห้าแล้ววะอันนี้ เออ อันนี้ก็มีคนมาซื้อที่หน่วยใหญ่นี่
นี่ไง
หน่วยใหญ่พี่น้อง แม่ค้าก็บ่ได้ใส่ถุงมือได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยกินเองเนาะ
<laughs> กินเองบ่ กินเล็บมันกินขี้มือตัวเองบ่ เฮ้ยแดด คือสิบ่สบายเลยเนาะอุ้ย
อืม อืม แบบร้อนๆในโตนะแบบร้อนๆอยู่ยากนะ
อืม อยากกินน้ำเย็นๆก็ยันไข้ขึ้นกินเมื่อวานนี่ไปกินน้ำในเฮือนเซาเตยน้ำเย็นบัดแห้งไข้ขึ้น เซาเตยยังบ่มาซ้ำเดี๋ยวเอาไว้ให้เพิ่นกินน้ำ กินบ่เบิดดอกสองคนเฮาเนาะอุ้ย
อืม
มา
ไม่ละห้าร้อย
<laughs> มื้อนี้เป็นมื้อดีจริงๆได้ขายหมักได้ขายหมักหมูลูกละห้าร้อยบาทพี่น้อง
อะไรกันยังได้กินอยู่เนาะ
<laughs> ได้ทั้งเงินได้ทั้งกินหมักหมูโอ้ยดีส่ำใดละบาดนี้ ขายเองปลูกเองกินเองเนาะพี่น้อง ปีใหม่เมื่อคืนนี่ไปเล่นใช่
กินอยู่เพื่อนหมู่
อยู่ในบ้านนี้
บ้านนอก
เออ
ใกล้ๆนี้นะทีไร
เออ เต็งนอนอยู่เต็งตื่นนั่นก็จะจูดบางผุป้อขยุก ขนาดเฮือนแหวนแต่แท้มันยังเข่าได้นอกขี้เกียจมัน นอนบ่สบายพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะ คิดอยากกินชิ้นดาดอยู่ฮ้อนๆไปซิเนี่ย ยามมื้อแลง
หอนเหือแต่ก็ได้น่ากว่าก่อยกองไฟ
อืม คือสิมีแฮงหวะ อยากกินแล้วเหือเฮาออกหั้นนะกินตำก็ได้ แต่บ้านเฮาอืมกินตำๆเผ็ดๆทางบ้านเฮาเพิ่นบ่บ่มีร้านขายเนาะอุ้ย
เผ็ดๆเนาะ
บ่มีร้านขายหมึกอ่าหมึกขายหมึกอันน่ะตำหั้นน่ะ คันสิมีก็ผู้พี่น้องอยู่หลักสามสิบห้าพู้
ไก่
รถอาณาจักรก็ตายแล้วไปบ่ได้ ว่าสิแปลงซาเล้งก็จักสิเท่าใด มาต้นมาแล้วมาต้นมาแล้ว เอ้ยเต้ยไปใส่ ไปสิจัก
ไปซื้อกระบุน
ไปซื้อกระปุ้นไปซื้ออยู่ใส่
ซื้ออยู่ใต้เรือ
อยู่ใต้เนื้อมีข้าวปุ้น ไผขาย
แม่เขาอยากกินตำกระปุน
อะไรแม่จะหาได้
เออในเฮือนน่ะเด้
ไปเจนอม
นี่เพื่อนไม่เฒ่าเด้เขารวยเด้
เทมใส่ ใส่สีรวย แล้วขายข้าวปุ้นที่นาง
อ้าวเห็นเราต่ำเด้เราลงไปเอาในเด้คืนนี้เราต่ำ
ดีอ่านี่แหละกินบ่หมักโมนี่ บ่กินน่านเพิ่นย้านแล้วพี่น้อง ย้านหมักโมแหละกินอยู่คุมื้อบ่ย้านเฮ็ดได้ เพราะลายเตอะบ่เอ่ยยังเด้อมากินในเที่ยงนะ เดี๋ยวฉันจะอุ้ยเอาขึ้นไปใส่ตู้เย็นเมียน
บอกชิมตีเฮาลังหนึ่ง
บ่ อืม
บอกแอมตีลังเฮามึง
นี่พี่น้อง
บอกตี
อืม
จะบอกไม่ไพ่
บ่มีหมูเลยเนาะ
หอย ตี ส่งบอกตีหัว ใส่ตัวเนาะ
อืม ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะพี่น้องบัดจำพร
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มา เข้ามากินข้าว
<laughs> หิวข้าว
กินเลย
ชัดเจยก็ชาอุย
สวัสดีพี่น้อง
กินหมกหมูเด้อพี่น้อง
แม่ค้า
อืม
มากล้วย
ฉ่ำเอาเลยเนาะ
แม่ค้า ขายเองกินเองพี่น้องเลย
ตะบอกมากล้วย
ถ้าจะเย็นไปได้ได้นี่
อืม
มากล้วย เปิดกระบวนแนวเลยเนาะ
ยาง
แซ่บบ่บักโมหน่วยห้าร้อย
หวานนะ
หวานบ่
ของแพงมันแซ่บแล้วนี่เนาะ
ฉันเคยกินคือบ่อยากเลยพี่น้องเลย ต้องใช้อิ่มข้าวมา
มากล้วย
ยังกินข้าวด้วยข้าว
มากล้วยเอามาให้หมูหันหน้ามากินเบอร์ซ้ำหน่อย
มันนี่ก็ชิเบิร์ดอีกแล้วพี่น้อง
เอง
ขายดีอะไรเนาะ
เองกินแบบบ่มีในเอง
มาลาไปเลยเนาะ
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องสะอุยก็เริ่มนับธุรกิจเงินเลยว่ะ <laughs> นับเงินแล้วว่าเท่าไหร่ อืม เริ่มเป็นสเมียนแล้ว <laughs> แล้วเท่าไหร่อุ้ย
ยังไม่ได้หนักนะ
เซ ออกมาคุกกี้
ได้เลย
นับนับนับเบิ้งเงินเองขายหมูเช้านี่ในถุงเอง แล้วเท่าไหร่ละ
สิบพัน สิบห้าพัน
เองเอาไปซื้อนะเด้กะซาซาวพันเองจกไปซื้ออันนั้น เองจกไปซื้ออันอีหยัง เองจกไปชื่อตำมาเด้อันนี้
เก้าสิบ อืม นี่ก็ได้นะ
วันนี้ได้เท่าไหร่ พอหมูกระทะแล้วไหมขายหมักโมเบอร์เขาจะซื้อหมูกระทะมากิน
นี่ก็เยอะนะ
บ่มีผู้เลี้ยงบ่หมูกระทะก็ได้เนาะ อ่ะคือนับใส่ถุง อ่ะเอาคือเอาใส่ถุง
มึงเอาดิ
ให้นับเงินมันใส่ถุงเท่าไหร่
ห้าสิบ อะไรห้าสิบนะฮะ สิบ สิบห้า
เอาออกมาอีกแล้วบัดนี้ ออกมาอีกแล้วนะ
สามแสนแปดสิบห้าฟัง
สามแสนแปดสิบห้า
อืม
มือละสามสี่แสนห้าใช้ได้พี่น้องเลย หมักโมเฮาก็ยังเหลืออยู่สองสี่ สองสี่หกแปดยังแปดหน่วยบ่อื่นบ่อื่นมือฮือบุญบ้านสบิวก็สิเอามาขายเยอะพี่น้องเลย โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณผู้ที่ซื้อหมักโมเฮาได้หาร้อยเฮาหาเด้หาได้หาได้นับได้หกแสนปลาย
อืม ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ